สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่30เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช2566นะครับเราเจอกันในช่วงบ่ายๆแบบนี้ วันนี้มีเรื่องราวที่จะมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการเนี่ยจะเป็นช่วงเล่าข่าวเรื่องของ WHO นะครับเขาบอกว่าการดื้อยาต้านจุลชีพเนี่ยอาจจะทำให้มีผู้เสียชีวิตในแปซิฟิกฝั่งตะวันตกถึง5 ล้าน 2 แสนรายด้วยกันนะครับเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคุยกันกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสนธิ์ จงตระกูลประธานคณะทำงานสร้างความเข้มแข็งประชาชนด้านการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลนะครับในช่วงเล่าข่าวครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าอนาคตนะครับวันนี้ เรื่องของ การวิจัยการปลูกผักให้มีโภชนาการสูงด้วยแสง LED นะครับเป็นอย่างไรพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ธรรมศักดิ์ทองเกตคณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยนเรศวรในช่วงเล่าอนาคตนะครับ ธนาคารออมสินครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อเคหะเพื่อการรีไฟแนนซ์นะครับโดยอัตราดอกเบี้ยจะเป็นแบบคงที่ในช่วง6เดือนแรกนะครับอยู่ที่ร้อยละ 2.390 ต่อปีแล้วก็การชำระคืนนะช่วง6เดือนแรกเช่นกันชำระคืนเงินต้น1ล้านบาทชำระเพียงเดือนละ 3,555 บาทนะครับธนาคารจะไม่คิดค่าจัดทำนิติกรรมสัญญาค่าบริการสินเชื่อสนใจก็สมัครได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหมดเขตวันที่15ตุลาคม2566นะครับส่วนเงื่อนไขอื่นๆก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับสนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ GSB Contact Center แล้วก็ทางเว็บไซต์นะครับทาง GSB Contact Center นั้นหมายเลขโทรศัพท์1115ส่วน GSB ส่วนทางเว็บไซต์นะครับเป็น www.gsb.or.th ครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกล่องใส่ของอเนกประสงค์จากธนาคารออมสินเพียง1รางวัลเท่านั้นนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับในรูปแบบของ SMS ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับทาง SMS พิมพ์คำตอบแล้วส่งกลับมาที่หมายเลข 4221075 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้1ท่าน1รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครโดยทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนรวมถึงผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง SMS ในแต่ละเดือนด้วยนะครับในทางรายการก็จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ครับ เรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับเขานำเสนอสินเชื่อ สวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำนะครับโดยสามารถนำเอาบำเหน็จตกทอดเนี่ยมาใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันได้นะครับโดยจะคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.490 ต่อปีนะครับและมีระยะเวลาการชำระคืนนาน30ปีด้วยกันนะครับนาน30ปีนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำนะครับซึ่งสามารถจะใช้บำเหน็จตกทอดเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันได้นะครับโดยอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 4.490 ต่อปีนะครับมีระยะเวลาการชำระคืนนาน30ปีด้วยกันนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำซึ่ง สามารถใช้บำเหน็จตกทอดเป็นหลักประกันแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับคำถามคือมีระยะเวลาการชำระคืนนานเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วง รายชื่อผู้โชคดีนะครับประจำวันที่ 29 มิถุนายนจากจังหวัดนครสวรรค์ครับขอแสดงความยินดีกับคุณประจำเพชรรุ่งนะครับเอาละครับช่วงนี้ช่วงเล่าข่าวครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสนธิ์จงตระกูลประธานคณะทำงานสร้างความเข้มแข็งประชาชนด้านการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลนะครับหลังจากที่ WHO เนี่ยได้ มีรายงานออกมาว่ายาต้านจุลชีพทำให้มีผู้เสียชีวิตในแปซิฟิกตะวันตกไปถึง 5,200,000 รายด้วยกันเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้คุณหมออยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์และท่านผู้ฟังครับ
ครับ ก็น่าจะหมายถึงประเทศไทยใช่ไหมฮะแปซิฟิกตะวันตกนะฮะ
อันนี้ไม่รวมอันนี้เขาจะเป็นพวกจีนออสเตรเลียของเรานี่อยู่
อ๋อไม่รวมนะฮะ
zero อันนี้เป็นการแบ่งตามองค์การอนามัยโลกนะ
อ๋อ
แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าถึงจะอยู่พื้นที่ไหนของโลกเนี่ยมันก็จะมีปัญหาทำนองเดียวกันคือ
อืมครับ
จะมีผู้เสียชีวิตจากปัญหาเชื้อดื้อยานะไม่ได้เกิดจากยานะ
ครับ เชื้อดื้อยาเหรอฮะคุณหมอ
เกิดจากปัญหาเชื้อดื้อยา
อ๋อไม่ใช่ยา
จากการใช้ยาต้านจุลชีพเนี่ยที่มากเกินความจำเป็นหรือใช้อย่างไม่สมเหตุผล
อ่า ครับครับ
แล้วก็ไปส่งผลให้เชื้อโรคต่างๆได้แก่เชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียเชื้อราเชื้อจิปาถะเนี่ยดื้อ
ครับ อืม
พอดื้อเราใส่ยาไปก็ไม่หายถ้าเปลี่ยนยาทานก็ดีก็กลับบ้านได้เปลี่ยนไม่ทันก็เสียชีวิตไปจากการศึกษาเมื่อสัก10
ครับ เออ
กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ครับ
มีผู้เสียชีวิตจากเชื้อดื้อยาในประเทศไทยนะอันนี้เจาะจงมาที่ประเทศไทยเลย
ประเทศไทยครับครับได้ครับ
ใช่ 38,000 กว่าคน
30,000 กว่าคนอืม
ซึ่ง 38,000 นี่นึกไม่ออกว่ามากหรือน้อยก็เทียบกับคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนี่ 19,000 เองต่อปี
โอ้โห
แต่ว่าเชื้อดื้อยา2 เท่า
สองเท่าอืม
แต่ถ้ายังนึกไม่ออกอีกว่า 38,000 เยอะหรือน้อยรายการเนี้ยเราคุยกันประมาณ15 นาทีพอจบรายการเนี้ยเสียชีวิต1 คน
หนึ่งคนอ๋อใช่
1 คนทุก15 นาที
อืม
นี่คือปัญหาเชื้อดื้อยาที่เกิดขึ้น
เออครับมันเกิดจากอะไรครับคุณหมอ
ก็หนึ่งเชื้อโรคเนี่ยมันต้องดื้ออยู่แล้วพอเราเอายาไปพยายามจะฆ่ามันใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเป็นสิ่งมีชีวิตมันก็ไม่ยอมตายง่ายๆหรอกส่วนหนึ่งก็ตาย
มันก็เหมือนคนน่ะนะคุณหมอ
ถูกมันจะไม่ยอมตายง่ายๆมันก็จะพัฒนาเรียกว่ากลายพันธุ์เพื่อการดื้อยาเหมือนไวรัสที่เรารู้จักโควิดมันกลายพันธุ์ตลอดเวลาเพื่อการอยู่รอด
ครับ อืม ฮะฮะใช่ใช่ใช่
เรายิ่งใส่แรงกดดันมากเท่าไหร่การดื้อยาจะมากขึ้นเท่านั้นเนี่ยคือปัญหา
ครับ อืม
ของเชื้อดื้อยาที่ว่าเรามีการใช้อย่างพร่ำเพรื่อเกินจำเป็นเนื่องจากประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยเข้าใจผิดๆว่ายาปฏิชีวนะเนี่ยเป็นยาแก้อักเสบที่เราเรียกกันนะ
ฮะฮะยาปฏิชีวนะนะฮะอืม
พอเราเข้าใจว่าแก้อักเสบใช่พอเราเรียกว่ายาแก้อักเสบพอเจ็บคอบอกอ้าวนี่ไงคออักเสบก็กินทั้งที่ไอ้คออักเสบเนี่ยเกือบทั้งหมดมันเกิดจากไวรัสเช่นเป็นโควิดมันก็คออักเสบแหละ
ใช่
จะไปกินทำไมยาปฏิชีวนะกินทำไม
ไม่ได้เกี่ยวกันเลย
ไม่เกี่ยวกันเลยแต่เราไปเรียกมันผิดๆไง เราก็เลยเข้าใจว่าอักเสบตรงไหนก็ขอกินไว้ก่อนเนี่ยปัญหาเบื้องต้นแหละใช่ผิดมากเลย
แก้อักเสบอืม เดี๋ยวให้คุณหมอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคำว่าแก้อักเสบเดี๋ยวเอาให้ชัดเลยจะได้ไม่งงกัน
แล้วก็ ครับ ได้
อักเสบเอาให้ชัดเลยคุณหมอ
แก้อักเสบ ได้เลย
ยังไงฮะคุณหมอฮะ
แก้อักเสบนะ
ครับ
เราเข้าใจก่อน อักเสบนะขอโทษที
ครับครับ
อักเสบหมายถึงปวดบวมแดงร้อน
ปวดบวมแดงร้อนอ่าครับครับ
เรียกว่าการอักเสบ ใช่เพราะฉะนั้นเจ็บคอเนี่ยพอเราส่องดูก็คอแดงๆกันนี่แดงไงแล้วก็มีไข้ขึ้นกับร้อนไงแล้วก็เจ็บคอไงนี่เรียกว่าคออักเสบแล้ว
ครับ อ่าครับ อ๋อ
แต่คออักเสบก็ต้องถามต่อว่าอักเสบจากอะไรบางทีเราดื่มน้ำร้อนๆเข้าไปนะคอก็อักเสบแหละ
อ่าฮะ อ่าใช่
แต่นี่ถ้าเกิดจากเชื้อโรคก็ต้องถามต่อว่าเชื้อโรคนี้เป็นเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรีย
ครับ อ่าครับ
อย่างเช่นถ้าเป็นโควิดเราก็นู่นโมนูพิลาเวียใช่ไหม
ใช่ฮะ
มันก็ต้องไปอีกทิศหนึ่งเลยแต่ถ้าเป็นแบคทีเรียค่อยมันนึกถึงยาปฏิชีวนะแต่ประชาชนก็ไม่แยกแยะตรงนี้ก็ไม่รู้อะเจ็บคอก็กินไว้ก่อนนะอันนี้คือมีปัญหาแล้วเพราะเราไปเรียกมันอย่างผิดๆไง
ครับ อ๋อ กินไปก่อนอืม ครับ
ยาปฏิชีวนะไม่ใช่ยาแก้อักเสบต้องเลิกไปเลยไม่เรียกอีกเลย
ฮะฮะ
ยาแก้อักเสบตัวจริงคืออะไรรู้ไหมค
ครับ
ือสเตียรอยด์นั่นแหละยาแก้อักเสบตัวจริง
สเตียรอยด์อืม โหอย่างนี้อันนี้คุณหมอเดี๋ยวต้องขออนุญาตฝากเลยนะครับถ้าเกิดมีเภสัชกรจะมีโอกาสเจอกันช่วยบอกชาวบ้านหน่อยเถอะชาวบ้านก็ไม่รู้จริงๆคุณหมอเข้าใจผิดกันหมดเลย
อันนี้พูดมานานแล้วเป็นปีแล้วแต่ว่าขอบคุณรายการนี้มากว่ามาพูดซ้ำอีกทีเนี่ยแต่นี่พูดมา
ใช่ใช่โอ้โห ต้องซ้ำฮะต้องซ้ำ
หลายปีแล้วนะ
อืม
ก็เลยมันเป็นคำติดปากเนี่ย
มันติดปากเหมือนแฟบมาคุณหมอ
ติดปากอยากแก้เสพแล้วแก้เสพเนี่ยโรงพยาบาลทุกแห่งเดี๋ยวนี้เลิกเขียนแล้วนะไม่ให้เขียนอีกเลยให้เขียนว่ายาปฏิชีวนะ
ฮะ เลิกเขียนแล้ว ดีครับดีครับ
ซึ่งมันก็ฟังยากอ่ะประชาชนอ้าวยาปฏิชีวนะคืออะไรเราต้องมาขยายความว่า
ครับ
ก็ยาฆ่าแบคทีเรียไงมันถึงจะเป็นปฏิชีวนะ
อ่า ไอตัวนี้ครับ
ถ้าเราพูดให้เต็มๆนะว่ายาฆ่าแบคทีเรียเราจะได้บอกว่าอ้าวฉันติดแบคทีเรียหรือยังอันนี้ต้องถามหมอทุกครั้งถามเภสัชทุกครั้งบอก
อืม ครับ
นี่จะให้กินยาเนี้ยฉันติดแบคทีเรียหรือยังถามก่อนเลย ถามเลยอันนี้พูดเรื่องจริงนะ
คุณผู้ฟังอย่าทำเป็นเล่นที่หัวเราะนี่ไม่ใช่อะไรคือมันเป็นความขบขันท่ามกลางแบบมันชีวิตจริงนะฮะคุณหมอ
ถามเลย ถูกต้องถูกต้องคือขบขันว่าไม่กล้าพูดใช่ไหม
ไม่กล้าพูดอะแต่มันชีวิตจริงอะคุณหมอโอ้โหจะว่าไงดี
เข้าใจดีหมอก็มายุยงส่งเสริมประชาชนนี่แหละแต่ว่ายุยงใน
ครับ ในทางที่ถูกอืมใช่ใช่
เชิงดีนะว่า คือที่พูดเนี่ยพูดในเชิงว่าต้องการให้เป็นเช่นนั้นแต่ขอให้พูดเพราะๆพูดดีๆกับคุณหมอครับอันนี้มันเป็นแบคทีเรียหรือยังครับต้องกินยาปฏิชีวนะหรือยังชะลอไว้ก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ฮะ <laughs> ครับ
เนาะ
ดีกว่าดีกว่าจะได้ตรงกันจะได้ตรงกันอืม
จะได้คุณหมอเนี่ยเขาจะชะงักทันทีโอ้ยคนนี้เขากลัวเชื้อดื้อยาแน่เลยดังนั้นเดี๋ยวเราก็จะต้องไม่สั่งยาปฏิชีวนะเกินจำเป็นเพราะว่าบางทีคุณหมอเขาสั่งเพราะอะไรรู้ไหม
อ่า ครับ
พอเขาไม่สั่งเนี่ยโดนประชาชนมาว่าเขาหมอทำไมไม่สั่งโน่นนี่นั่นหมอบางคนเขาก็โอ้ถ้าไม่สั่งเดี๋ยวโดนประชาชนบ่นนะเขาก็
อ๋อ เอาหมอเขาเรียนมาตั้งกี่ปี
เลยตามเลย บางทีมันก็เลยตามเลยไปในบางโอกาสนะไม่ได้ทำแบบนี้ตลอดไปหรอกแต่ก็เข้าใจให้เข้าใจว่ามันมีแรงกดดันจากประชาชนที่เข้าใจผิด
ฮะ ครับ อ่าครับ
แล้วไปบังคับหมอให้สั่งยา
อันนี้ไม่ควรแต่ก็เอาแล้วมันก็มีเกิดขึ้นจริงอะนะคุณหมอฮะ
ครับใช่ครับ
<laughs> ครับ ทีนี้พอเข้าใจความหมายตรงกันแล้วเนี่ยแล้วยังไงต่อครับคุณหมอฮะ
ก็คือว่าเราก็ต้องมาแก้ปัญหาสิครับมันยืดยาทำให้คนตายเยอะแยะเราจะอยู่เฉยๆได้ยังไงกันแล้ว
ครับ ครับ
ก็สาเหตุใช้ยาพร่ำเพรื่อก็อย่าใช้พร่ำเพรื่อ
อย่าใช้พร่ำเพรื่อ
ประชาชนนึกไว้ก่อนเลยว่าไม่สบายทุกครั้งเนี่ยไม่ใช่แบคทีเรียหรอกพูดแบบนี้เลยแทบทุกครั้งที่ป่วยทุกวันนี้เราก็เห็นไข้ไอเจ็บคอเป็นอะไรเป็นโควิด
อ่า อ่าครับ โควิดใช่
โควิดเป็นอะไรโควิดเป็นโคโรนาไวรัส
ไวรัสอืม
มันเป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะโรคที่เราเจ็บคอไม่สบายแต่ไหนแต่ไรก็เป็นไวรัสมาเสมอ
ครับ ครับ ครับเพราะฉะนั้นพอเป็นไวรัสเสร็จปุ๊บอืม
อันที่สอง ใช่ครับถ้าเป็นไวรัสยาแต่ต้องยาปฏิชีวนะ
ฮะต้องใช้ยา
ข้อที่สอง
แต่ยาฆ่าไวรัสไม่มีคุณหมอ
ใช้ยา มีเฉพาะบางไวรัสเท่านั้นเช่นอย่างโควิดเนี่ยเราก็มีโมโนพิลาเวีย
อ๋ออ๋อครับครับครับ
HIV แล้วก็มียาต้าน HIV บางไวรัสเท่านั้นที่เรา
ครับครับ
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะใช้ยาบรรเทาอาการเท่านั้นพักผ่อนเต็มที่เดี๋ยวหายเองทุกคนเลย
อืม
อย่างโควิดเดี๋ยวนี้ก็เห็นไม่เห็นต้องไปหายาอะไรนะอยู่บ้านเฉยๆบางคนไม่กินยาอะไรเลยบางคนก็พาราฟ้าทะลายโจร ก็หายกันดีเนาะเพราะว่าเราเริ่มมีภูมิต้านทานตามสมควรกันแล้วนี่ข้อต่อไป
ครับ
ยาแตะต้องยาปฏิชีวนะที่ออกฤทธิ์กว้างอันนี้ต้องขยายความไหมล่ะ
อืม ดีฮะดี
คือยาปฏิชีวนะเนี่ยมันบางทีมันออกฤทธิ์แคบคือเจาะจงต่อชื่อแบคทีเรียเป็นชื่อๆไปเลยอันนี้ถือว่าดีเหมือนเราเอาปืนแบบนักแม่นปืนอะ
ครับ
เล็งไปที่ผู้ร้ายคนหนึ่งแล้วก็ยิงไปคนนั้นคนเดียวอะอันนี้เรียกว่าออกฤทธิ์แคบดีมากเลย
อ่าครับ
แต่ถ้าเป็นยาออกฤทธิ์กว้างแปลว่าอะไรแปลว่ามีประชาชนอยู่ในธนาคารมีโจรอยู่ 2-3 คนเราก็เอาปืนกลอะยิงเข้าไป
กราดยิงเลย
คนร้ายมันก็ตายอยู่แหละประชาชนก็ไปด้วยอันนี้คือประชาชนหมายถึงแบคทีเรียทั่วไปที่เหมือนเป็นเพื่อนเราที่อยู่กับเราในนาทีเนี้ยอยู่กับเราในปากเราที่ผิวหนังเราในลำไส้ของเรา
อืม ตายด้วย อืม
มันอยู่กับเราเป็นปกติ
ครับ
และทำให้เกิดประโยชน์กับร่างกายในบางด้านด้วย
อืม
นี่พอเอายาปฏิชีวนะที่ออกฤทธิ์กว้างใส่เข้าไปเป้าหมายจะไปฆ่าแบคทีเรียที่ปอดเนี่ยสมมุติ
ฮะ
ยาปฏิชีวนะมันไม่รู้เรื่องหรอกมันวิ่งไปที่ไหนเจอแบคทีเรียตรงไหนมัน
ข้ามหมดเลย
ฆ่าหมดเลยนั่นแบคทีเรียเพื่อนเราก็จะถูกดันไปเป็นศัตรูในทันทีก
อ๋อ ไอตัวดีก็ไปด้วยเลยฮะ
็คือตัว ดีตายไปเกือบหมดเกือบหมด
ตายไปด้วยอืม
ส่วนที่ไม่ตายคือเชื้อดื้อยา เท่ากับเราสะสมเชื้อดื้อยา
อ๋อนี่แหละ
ซึ่งเดิมเป็นเพื่อนเราไม่ดื้อกลายเป็น
ครับ
ดื้อสะสมไว้สะสมในปากเราสะสมที่ผิวหนังสะสมที่ก้นของเรา
ครับ
และเมื่อมันบุกรุกเข้ามาเนี่ยเราก็จะติดเชื้อดื้อยา
อืม
ดังนั้นอย่าใช้ยาปฏิชีวนะที่ออกฤทธิ์กว้างแต่ประชาชนเนี่ยจะเข้าใจเรื่องยาสับสนอยู่อย่างหนึ่งเวลาไปซื้อของบอกเอาของดีๆนะ
ครับ
ไอ้ของที่มันแพงๆหน่อยอะเรียกว่าดี
อ๋อ
แต่มันไม่ใช่การรักษาโรคมันไม่ใช่เลยไม่ใช่คนละเรื่องกันเลยนะเพราะฉะนั้นบอกเอาดีๆนะความหมายคือออกฤทธิ์กว้างๆเยอะๆครอบคลุมไว้ก่อน
มันไม่จำเป็น ครับ
ถ้าอย่างเนี้ยนะใครที่บอกว่าเอายากว้างๆออกฤทธิ์ครอบคลุมไว้ก่อนเนี่ย ก็ไม่ต้องเรียนหนังสือกันเลยคือไม่ต้องรู้หรอกแบคทีเรียชื่ออะไรตัวไหนเจาะจงก็ไม่เห็นต้องเรียนหนังสือมาถึงก็เอายาปืนกลน่ะก็คือไม่ต้อง
อืม เอาแพงๆอ่ะแพง
ยิงปืนหรอกเอาปืนกลยิงๆเข้าไปทุกครั้งอ่ะ
ๆครับ
อย่างเนี้ยก็คือการแก้ปัญหา ที่ว่าอย่าไปใช้ยาที่ออกฤทธิ์กว้างเกินจำเป็นแต่ทุกวันเนี้ยมันไม่ใช่นะ
อืม ครับ
มันเป็นว่าอะม็อกซี่เหรอไม่เอาหรอกแอมพีเหรอไม่เอาหรอกนู่นต้องเป็นยาที่มันแพงๆอ่ะนะพูดชื่อไปก็คงรู้จักกันนะเพราะว่าชอบไปซื้อกันตัง
ฮ่าเข้าใจเข้าใจ
พวกนี้แหละเนี่ยอันนี้คือข้อที่สอง
อืม
อย่าไปใช้ยาปฏิชีวนะที่ออกฤทธิ์กว้างเกินจำเป็นข้อถัดไปก็คืออย่าไปขอยาปฏิชีวนะจากหมออย่าไปบอกเภสัชว่าผมมาขอซื้อยาตัวนี้ ถ้าไปบอกเนี่ยเราบอกในเชิงอาการผมเป็นอย่างนี้ครับเภสัชอ๋อคุณเป็นหวัดคุณเป็นหวัดก็เอายาแค่นี้ก็พอแล้ว
อ๋อ ครับครับ
ต้องไปถึงยาปฏิชีวนะนะแต่บางคนไม่ใช่มาถึงชี้ไปที่เคาน์เตอร์เอาไอ้ตัวเนี้ย
ครับ
เหมือนซื้อของอ่ะยามันไม่ใช่ของนะอันนี้ต้องแยกก่อนยามันไม่ใช่แชมพูไม่ใช่สบู่นะ
อ่า
มันต้องมีความรู้เรื่องยาอย่างแน่ชัดจึงจะรู้ว่ายาใดควรใช้
ครับ
แล้วยาอื่นเนี่ยถ้าใช้ผิดมันเป็นอันตรายต่อคนหนึ่งคนที่กิน
อืม
แต่ยาปฏิชีวนะจะส่งผลเสียต่อคนทุกคนแม้เขาไม่ได้กินยาก็ตามเพราะเชื้อดื้อยาเกิดขึ้นมันจะก่อปัญหาไปทั้งประเทศเลย
ครับ เออ ยาวเลย
ยาวเลย
นะครับ
ที่เป็นอยู่นี่แหละ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราปล่อยหรือว่าเราทำหรือว่าเราสร้างมาดีกว่าสร้างเชื้อให้มันดื้อยาขึ้นมาเนี่ยคุณหมอถ้าเราไม่รู้ตัวใช่ไหมฮะมีสิทธิ์รู้ตัวไหมฮะล่วงหน้า
ไม่รู้ตัวไม่รู้เลย
ไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมฮะอืม
อันนี้ใช้คำนี้ถูกนะเก่งมากเลยสร้างเชื้อดื้อยา
จนกว่าเมื่อไหร่อะคุณหมอจนกว่าเมื่อไหร่
เราเป็นคนสร้างแล้วสะสมไว้จนกว่าอะไรจนกว่าว่าวันหนึ่งตัวร้อนไม่สบายไปโรงพยาบาล
ครับ ครับ ครับ
บอกอ่ะอันนี้เข้าโรงพยาบาลหมอฉีดยาให้เอ้า ทำไมวันสองวันสามวันไข้ไม่เห็นลงเลยเนี่ยสัญญาณที่หนึ่งคือไปรู้ตอนมันช้าแล้วว่า
อ๋อ อ่ะครับครับครับ
ให้ยานี้ก็ไม่หายให้ยานั้นก็ไม่หายเปลี่ยนตัวนั้นตัวนี้ไม่หายสักทีแล้วคำว่าไม่หายเนี่ย คนจำนวนหนึ่งน่ะจะไปลงเอยที่ 38,000 ที่หมอบอก
ครับ
คือหายาไม่ได้แล้วก็เสียชีวิตไป
อืม อันนั้นแหละ
นั่นแหละรู้ตอนนั้นมันจะทันได้ไงอ่ะ
ไม่ทันแล้วอ่ะคุณหมอ
ไม่ทันแล้วมันต้องป้องกันไว้ก่อนตั้งแต่เดี๋ยวนี้นี่หมอจะมีตัวเลขอีกอันหนึ่งที่แลดูน่าตกใจกว่าอีกนะก็คือเมื่อกี้เราพูดเรื่อง
อืม ครับ
5.2 ล้านคนในช่วง 10 ปีนะ แต่เขามีตัวเลขมาตั้งนานแล้วบอกในปี 2050 เนี่ย คนทั่วโลกเลยจะตายจากเชื้อดื้อยา 10 ล้านคนต่อปี
10 ล้านคนปีละ10 ล้านคนเลยฮะอืม
และใช่และมากกว่าครึ่งหนึ่งในนั้นนะอยู่ในทวีปที่เราอาศัยอยู่นี่แหละก็คือทวีปแถวๆนี้แหละใช่คือบ้านเราด้วย
เอเชีย ครับ
ใน10 ล้านมากแค่ไหนนะ คนเราเนี่ยหายใจประมาณ20ครั้งต่อนาทีก็แปลว่าหายใจเข้าออก1ครั้งเนี่ย3วินาที
ไปละ
นั่นแหละคนตาย1คน
อืม
ทุกๆลมหายใจเข้าออกจะมีคนตาย1คนในปี 2050 จากเชื้อดื้อยา
ครับ
นั่น
เออแม่
ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยแบบที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เฉยๆเฉยๆก็เหมือนกับว่ามีคนมาเตือนเนี่ยสึนามิมันจะมานั่นในอีก20ปีข้างหน้าแล้วอุ้ยตั้งนานมันเถอะ
โอ้ไม่ต้องรีบอีกตั้งนาน
ไม่ต้องทำอะไรหรอกใช่แล้วพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเราก็
<laughs> รู้งี้
โอ้แย่รู้งี้ใช่ไอเนี่ยรู้งี้เนี่ยพูดมาตั้งหลายปีแล้วนะ
ครับ
ตั้งแต่ปี 2553 นะตัวเลข 38,000 นั่นน่ะ
ครับ
ตั้งแต่ 2553 นั่นนี่พูดมาตั้งนานแสนนานแล้ว
ใช่
ก็ยังไม่รู้จะแก้ได้เปล่า
คุณหมอ ผมมีทางแก้เสนอคุณหมออย่างหนึ่งไม่ทราบว่าจะถูกต้องหรือเปล่านะฮะง่ายสุดเลย
ว่า ครับผม
คือหมอให้ยาให้กินยาเท่าไหร่ก็กินเท่านั้นแหละครับพอไม่ต้องไปเสริมไม่ต้องไปแต่งอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
<laughs> อันนั้นก็ถูกอย่างหนึ่งนะแต่ยังมีการใช้ยาปฏิชีวนะที่เกินจำเป็นอยู่แม้โดยหมอ
เกิดจะเป็น โดยหมอด้วยฮะ
และเภสัชกรถูกต้องครับ
อ๋อครับครับ
แม้โดยหมอและเภสัชกรเพราะว่า เรามีนโยบายเรื่องการใช้ยาสมเหตุผลเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขได้ออกเป็นนโยบายเลยว่าหวัดไอเจ็บคอห้ามสั่งเกิน 20% นะประชาชนเดินมา10เนี่ยอย่าสั่งเกิน2เพราะแต่ก่อนสั่งเดินมา10จ่ายไป7ไงแต่ก่อนเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวนี้เหลือ2แล้วเพราะมีนโยบายออกมาบังคับ
เหลือสองอืม
แต่นโยบายที่ว่านี้ก็เฉพาะโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเท่านั้นสังกัดอื่นเขาไม่ได้อยู่ใต้กระทรวงเขาก็ไม่มีตัวชี้วัดแบบนี้เขาอาจจะทำดีก็ได้เขาอาจจะทำไม่ดีก็ได้แต่โดยทั่วๆไปโดยองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าไม่มีมาตรการเนี่ยการใช้ยาปฏิชีวนะจะเกินจำเป็นเสมอ
อ๋อ ครับ อืม อ๋อ มันก็จะมีประเด็นตามมาสิครับทั้งนั้นแล้วก็
ว่า
ว่ามันจะเชื้อด้วยยาเลยครับคุณหมอ <laughs> ใช้ยาเกิน
ก็ถูกอะดิก็มันเกินมันก็ดื้อถึงมีปัญหานี้เกิดขึ้นไงซึ่งเกินเนี่ยเกินทั้งฝั่งประชาชนและเกินทั้งฝั่งผู้ให้บริการทั้งสองฝั่งเลย
เออ ครับ
เป็นผู้สร้างให้เกิดปัญหานี้ทั้งสิ้น
คุณหมอแต่เวลาเขาจ่ายยาโดยเฉพาะโรงพยาบาลเนี่ยเขาต้องจ่ายเผื่อใช่ไหมฮะโดยหลักการ
ไม่ฮะไม่เผื่อครับ
ไม่เผื่อเลยฮะ
เราต้องรู้แน่ชัดใช่สมมติไม่สบายปวดหัวตัวร้อนปวดเมื่อยมีไข้39องศาสี่
ฮะ
หมอจะเผื่อบอกว่าหมอก็ให้ยาไข้เลือดออกด้วยนะหมอให้ยาไข้หวัดใหญ่ด้วยเอายาวัณโรคไปด้วยแล้วกัน อย่างนี้เรียกว่าเผื่อ
อ๋อ
มันก็ต้องเจาะจงลงไปให้รู้ว่าไปตรวจก่อนไปแยงจมูกอันนี้อินฟลูเอนซ่า type A หมอจะสั่งยาชื่อโอเซลทามีเวียนะแปลว่าโรงพยาบาลไม่เผื่อครับโรงพยาบาลต้องวินิจฉัยให้ได้ว่าเราเป็นโรคอะไรแล้วสั่งยาให้ตรงกับโรคที่เราเป็น
เผื่อเป็นนั่นเป็นนี่อย่างเงี้ยนะฮะ ครับครับ อืม ครับแต่ในความหมายผมหมายความว่าถ้าสมมติว่าจริงๆเนี่ยควรจะให้ยาแค่3 วันพอแต่อาจจะสั่งเผื่อไปสัก1 วันหรืออะไรทำนองนี้
โอ้ไม่เลยเพราะว่ายาปฏิชีวนะนี่กฎข้อต่อไป
ไม่ได้นะฮะ ครับครับครับ
ยาปฏิชีวนะยิ่งใช้นานยิ่งสร้างปัญหาเชื้อดื้อยา
อ๋อ
ต้องใช้ช่วงสั้นที่สุดที่เป็นไปได้
แต่ถ้าไม่หาย
ถ้ารักษาโรคได้ใน3วันต้องรักษาเพียง3วันแล้วหยุดเลยเป็นต้น
ครับ ครับแต่ถ้าไม่หาย
ไม่หายเราดูตามอาการคุณหมออาจจะเพิ่มให้แต่โรคโดยทั่วไปเรามีระยะเวลาอยู่แล้วอย่างเจ็บคอเนี่ยควรจะกินยาปฏิชีวนะ10วันถ้าเป็นแบคทีเรียอย่างนี้เป็นต้น
อ๋อ ครับ ครับ ครับ10 วันก็คือ10 วัน10 วันขอกินแค่7 วันได้ไหมฮะ
ขอกินได้อยู่แล้วเพราะไม่เชื่อตามที่หมอบอกแต่ปัญหามันจะตามมาใช่ที่เราเห็นไงบอกว่า
ก็นี่ไงคุณหมอ นี่ไง หายแล้วนี่
ถ้าเราติดเชื้อแบคทีเรีย อาการหายแต่แบคทีเรียไม่หมด
ครับ
เมื่อไม่หมดเราหยุดก่อนเนี่ยแบคทีเรียที่รู้จักยานั่นแหละคือสารตั้งต้นของการดื้อยาแหละ
อ่า
เราจะต้องตัดให้มันหมดไปแต่นี้มันมีความยากอยู่อีกนิดหนึ่งสมมตินะ
ครับ
สมมุติว่ามีประชาชนคนหนึ่งก็ไม่สบายเป็นไข้หวัดเจ็บคอพวกนี้แหละแล้วก็ตัดสินใจเอายาปฏิชีวนะในลิ้นชักเนี่ยมากินไปสัก2วัน4เม็ดแล้วก็หรือไปเอาจากที่ไหนก็ตามแล้วเขาเขียนว่ากินให้หมดนะแต่ปรากฏว่าพอ2วันถัดไปไปตรวจที่โรงพยาบาลว่าอ้าวหรือตรวจที่บ้านก็ได้โควิดขึ้น2ขีด
ครับ ครับ อ่าครับ
ถามว่าในเมื่อที่ซองบอกว่าให้กินให้หมดเลยนะ20เม็ดเนี่ยแต่เรากินไปแค่4เม็ดเนี่ย อีก16เม็ดต้องกินต่อให้หมดไหม ลองเดาสิในฐานะประชาชน
แหม่
ในเมื่อเราเรียนรู้มาตลอดชีวิตว่าพอกินแล้วต้องกินให้หมดแล้วที่ซื้อมาเนี่ยเขาก็บอกว่าหมดนี่คือ20นะเราเพิ่งกินไป4เอง
ครับ
แต่วันนี้เรารู้แล้วว่าเราไม่ได้เป็นโรคติดเชื้อแบคทีเรียเราเป็นโควิดเราเป็นไวรัสคำตอบคือเราต้องหยุดกินในทันทีนะ
อืม อืม ทันทีเหรอฮะอา
นั้นประโยคเมื่อกี้ที่บอกว่ากินแล้วต้องกินให้หมดเนี่ยมันพูดสั้นไปประโยคเต็มๆต้องบอกว่าหากคุณติดแบคทีเรีย
อ๋อ ครับ
คุณกินยาปฏิชีวนะต้องกินให้ครบคอร์ส แต่ถ้าคุณติดไวรัสแต่คุณไม่รู้คุณดันกินไปก่อน
ไม่ต้องก็ได้ อืม
คุณกินเกินตั้งแต่เม็ดแรกเมื่อรู้ต้องหยุดทันทีครับ
อ๋อมันสวนทางกันอย่างนี้อ๋อเข้าใจละ
ครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่า
ใช่ครับ
คำแนะนำของหมอเนี่ยไม่ใช่คำแนะนำสิคือถ้าหมอสั่งยามาปุ๊บเนี่ยก็พยายามกินตามโดสไปก่อนตามนั้นก่อน
อือฮึ
นะฮะถ้าไม่หายก็ไปพบแพทย์อีกทีหนึ่งเดี๋ยวแพทย์จัดการให้
ก็ประมาณนั้นใช่ถ้าไม่ดีขึ้น
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าหมอสั่งยาบอกว่าให้กิน10วันไม่เอาอะเอาแค่4วันพอหายปุ๊บเลิกก็ไม่กินเลยอันนี้มีความเสี่ยงแล้ว
ถูกต้องไม่ถูกต้อง
อ๋อ
แต่กิน4วันได้นะถ้าต่อมาพบว่าเราเป็นโรคติดเชื้อไวรัสเช่นพอกินยาไป4วันอ้าวไปตรวจกลายเป็นไข้เลือดออกก็เป็นไวรัสก็ต้องหยุดไปเลยไปตรวจเป็นไข้หวัดใหญ่ก็เป็นไข้ไวรัสก็เลิกกินไปไม่ต้องกินต่อ
อันนั้นใช่อันนั้นใช่ ครับ แต่ ถ้าเกิดเป็นเชื้อราโดยตรงเชื้อแบคทีเรียโดยตรงอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็อย่าหยุดแล้วกันนะฮะ10วันก็10 วัน
เชื้อแบคทีเรียก็ต้องกินจนครบระยะของการติดเชื้อนั้นๆซึ่งระยะเวลาไม่เท่ากันนะครับ
อืม ครับ ครับโอ้เอาเป็นว่าถ้าไม่อยากเสียชีวิตด้วยเรื่องแบบนี้นี่ <laughs> คุณหมอ <laughs> จริงๆมันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคุณหมอ
มีเรื่อง เดี๋ยวพูดถูกไม่ควรจะเกิดขึ้นถ้าเรามีความรู้
ครับ
เนี่ยก็อยากจะรู้ว่ารายการนี้มีคนฟังสักกี่คนนะมันพอกับประชากรไหมเนี่ย
ขยายไปเรื่อยๆฮะที่ช่วยกัน
ประชากรเรามีเท่าไหร่ล่ะแล้วฟังอยู่นี่สักกี่คนล่ะแต่ก็ยังดีนะฟังพันคนหมื่นคนก็รู้เท่าที่เขาได้ยินนั่นแหละถึงบอกว่าก็พูดเรื่องยาแก้อักเสบมาตั้งหลายปีก็ไม่รู้ได้ยินกันกี่คน
นั่นน่ะสิ ครับ <laughs> เอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณครับ
ได้ครับ ได้ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ กับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสนธิ์จงตระกูลนะครับในฐานะประธานคณะทำงานสร้างความเข้มแข็งประชาชนด้านการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลนะครับก็อย่างที่คุณหมอบอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าใช้ให้มันถูกวัตถุประสงค์กันแล้วกันนะครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเล่าอนาคตครับเรื่องราวของ การวิจัยการปลูกผักให้มีโภชนาการสูงด้วยแสง LED เป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวคุยกับรองศาสตราจารย์ธรรมศักดิ์ทองเกต คณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับในช่วงเล่าอนาคตครับส่วนคำถามวันนี้ ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญและลูกจ้างประจำซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินแล้วก็สามารถที่จะนำเอาบำเหน็จตกทอดเนี่ยมาเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันได้เนี่ยนะครับคำถามคือสินเชื่อดังกล่าวเนี่ยมีระยะเวลาในการชำระคืนนานเท่าไหร่ ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ